จะ Start นะครับ เจ้าซีรีส์แปดร้อยครับ หลังจากที่เขามีแบตเป็นของตัวเอง ที่จะเป็นไงเดี๋ยว Start ได้เทียบไปตัวมันนี่ เออไปลองดูสิหลังจากที่เขามีแบตเป็นของตัวเองนะครับ ว่าเขาจะติดไหมครับ ผมได้ซื้อแบตมานะครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อยเอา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 เป็นยังล่ะครับ เอ้ยต้องใช้กำลังนิดนึงเว้ยมันจอดนานเอากุญแจก็เป็นสั้น
กุญแจมันหักกันมา
เอา มี
เห็นไหมบุญ
เออ ให้หมอแบตมีป่ะ
อืม
เฮ้ย เออ หมอแบตลูกนั่นแหละ Start มันก็ดู
เป็นยังไง
ยังเพื่อนท่าน โอ้มันจะหมุนเอาเลยหมุนใจเอาเลย ปอกแปกดึงไป มีไฟป่ะ หมุนมาทางผีดีล่ะ
เขาหัว
โอ้เผาหัวก่อน เบอร์เอาบนตีนไปงัดเบ้าเอา เออ โอ้เผาหัวครับเผาหัว ว่าอยู่ ทั้งตีนทั้งมือเอาเอาให้ครบ <laughs> ทั้งตีนทั้งมือเอาให้ครบ เอา เอา ต้องใช้ครีมล็อกครับเป็นตัว บิดกุญแจบิดกลับด้านเนี่ยมันจะเป็นการเผาหัวครับ นี่เดี๋ยวไม่ได้ซื้อกุญแจมาอีกครับบ่ ฝนก็ตก คันเขาเผาหัวดีๆมันติดเลยดิโอ้ยมีปากนับอีก <laughs> นี่นับอีกตั้งหาก เอาขาเอาทั้งขา
เฮ้ย
ดอกกุญแจมันก็มีดินะ เบอร์ ออปติมัสพาม เอา โอ้ ผมมาใน power ยกขวากระโปรงมึงนะครับ ยกขวากระโปรงด้วยมันเราตั้งอยู่ฝั่งไหน โอ้ได้พวงมาลัย power แล้ว เหยียบขึ้นยากดิ คือเก่ามันนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะดูครับพวงมาลัย power ครับหลังจากที่ช่างไม้ติดตั้งให้ครับ โอ้ได้ย้ำตำแหน่งพร้อมวะ ได้ขยับตำแหน่งด้วย ขยับตำแหน่งกระปุกครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ใส่พวงมาลัย power นะครับแล้วก็ทำ เต้าแหนบสแลกใหม่แล้วก็ ปั๊มน้ำนะครับตัววาล์วเปิดน้ำข้างหลัง โอ้ ติดกันแบบนี้เลยอ่ะ แหมของรุ่นไหนล่ะนี่ <laughs> แน่นอนมาวัน ปกติมันเป็นสายพานสองเส้นมาเป็นเดือนแล้วคันเนี่ย เอ๊ พวงมาลัย power ครับ มันบังแท่นเครื่องไว้เลยวะ บังแท่นเครื่องไว้เลย ฝาตัวนั้นมันก็ยังไหลออกคือเอา
เพราะว่ามันหัวน้ำหนักอยู่
แต่ อ๋อปลาเก็นฝาสูบ
เอาลองดู
อ่าเขาก็ใส่เองซ้ำนี่แหละเนาะเขาก็ใส่ซ้ำนี่แหละเนาะมันไหลอยู่ที่แหละ น้ำมันยังไหลอยู่ครับมันเป็นเพราะปลาเก็นฝาสูบ ลองหมุนมึงดูครับ หมุนมึงมาเลยดู เอ๋เอาเอา
เอาไปไหม
อย่าอย่าเสียดุง โอ้ แน่นอนเลยครับทีนี้ พวงมาลัย power ครับนี่ นี่เอาเลี้ยวเดี๋ยวน้อยเดียวนึง ขวานตั้งเดี๋ยว เลี้ยวก็มาตั้งขวาเดี๋ยวบักหลายด้วยในแบบนี้ แม่งเลี้ยวขวาเดี๋ยวบักหลายเลย ฮะ ยังไม่ได้ตั้งครับ เฮ้ย เอาไหมดู แทงยังวะ เออ ขับดิ พอแล้ว โอ้ไร้กาดนะครับไร้กาด ได้แค่นี้ก็เอาครับเพราะว่า คือเราต้องการ ให้เขามีพวงมาลัย power เวลาขับถึงจะง่ายขึ้นครับ แจ๋วกระจกไฟฟ้า <laughs> ปีขึ้นเลยปีขึ้นเลยมันจะเปียกบ่ ว่าล่ะเบยกดไฟฟ้า นี่ เครื่องดีครับคันนี้ครับไม่มีโหลดเลยนะ ปั่นพวงมาลัย power เนี่ยไม่มีโหลดเลยนะครับ ลองปั่นมึงโดนทำเครื่องโหลดวะ เนี่ย โอ้สุดยอดครับ เช็คระบบเบรกอะไรก็ เราเช็คระบบเบรกเช็คระบบอะไรก็เอาไปวิ่งน้ำได้เลยทีนี้เปลี่ยนยาง โอ้ อ้วน งานบักคักเลย
เปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยนจนมันตั้งสุดเหรอ
เขาเคยเปลี่ยนอันนี้แล้วนี่เนาะซีลปั๊มน้ำเนาะเขาเคยเปลี่ยนแล้วนี่เนาะ นี่ครับ ต้องต่อขาตัวนี้ออกอีกครับ ต่อให้มันออกมาอีกเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ครับมันยานอยู่ย่อนยานครับเดี๋ยวจะเอี้ย ไดชาร์จจะไม่ทำงาน เพราะมันเป็นย้อนอันนี้เพราะไดชาร์จเลยบ่ทำงาน หมดก่อน นะ เอาปิดเครื่องลงนะครับ ปิดฝาเครื่องลง ได้แล้วครับพวงมาลัย power นะครับ ติดอะไรไหม ติดอะไรไหม ไม่ติดครับ ปิดได้ เอาลงมาสุดตัวนี้ครับ ทางนี้ลงมาสุดเอาไหม ฟ้าเนี่ยทำไมมันยกขึ้นอย่างนั้น อืม นี่ สุดแล้ว พอได้เอาไปสูบน้ำมาใส่ใช้ที่บ้านครับ นี่ครับ เหลือเฉพาะไอ้ตัวนี้ก็ โอเคเลยนะครับ ตรงท่อน้ำนี่ผมกะไว้อยู่แล้วว่าช่างแอมต้องกลัวว่ามันติดไอ้ตัวนี้ ไม่เป็นไรครับถ้าไอ้ตัวนี้มันติดก็แหวกออกเลยครับแหวกออกแล้วก็ต่อมาตรงนี้ นะครับต่อมาเลย เหล็กก็พอมีอยู่หรอกเอาเหล็กตัวนี้ใช่ไหมผ่าเอาที่เดิมแล้วก็เอาออกมาสักคืบหนึ่งต่อใส่กับเหล็กตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะได้พอดีเนาะ นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกท่านที่ให้กำลังใจกันนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ ทยอยเอาคลิปลงช่องพาเที่ยว นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับพาเที่ยว ช่องหกล้อไฮโซมีปัญหานะครับช่วงนี้ เพราะว่าไปตัดคลิปจากไลฟ์สดมา ไปตัดคลิปจากไลฟ์สดมาแล้วทีนี้เขาก็เลย อ่าบอกให้ลบออก พวกที่ไปตัดคลิปสดไลฟ์สดมาจากช่องพาเที่ยวนี่แหละ ให้ตัดคลิปออก ก็เลยต้อง อ่า แก้ไขใหม่ครับแก้ไขใหม่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ นะครับแต่ช่องก็ไม่บินไปไหนหรอกนะครับแค่ว่ามัน อันนี้เฉยๆครับ มัน มีปัญหา ฝนก็น่าจะตกทั้งวันนะวันนี้นะ เอาแล้วน้ำอะไรมาหยดลงตรงนี้นะ มาจากตรงนั้นหรือเปล่า ไหลมานี่ นะครับนี่ก็อีซูซุครับที่มายกหัวเปลี่ยนใหม่โอ้จะกลายเป็นรถโดยสารรุ่นใหม่เลยทีนี้ นี่ครับ กลายเป็นหัวรุ่น อี แอล เอฟ นะครับ ตาตะกแตน ตะกแตนทอดนะครับ สวยมากเลย สวยงาม หัวเดิมอยู่ทางนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูหัวเดิม หัวเดิมเป็นหัว ที แอล แล้วว่าขายเดียม เดี๋ยวดูหัวเดิมไปเธอไป ไปก่อนนะ หัวเดิมอยู่ทางนี้ นี่ครับ หัวอีซู ที แอล นะครับ พวกนี้มันหัวยกไม่ได้ครับพวกนี้ เอา ไปเราขอบคุณครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ เพราะว่าช่องใหญ่ก็คงจะแก้ปัญหาอีกเป็นระยะหนึ่งนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้ ดูกันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ